สวัสดีครับ อยากจะทำสีโรสโกยังไงให้มันตรงกับพื้นที่หน้างานนะครับ ก็คลิปนี้ตามมาดูกันเลยนะครับ สีโรสโกนะครับ ก็เพื่อนๆหรือว่าคุณลูกค้าหรือว่าร้านทำป้ายก็คงจะเคยได้ยินกันอยู่แล้วว่าสีโรสโกมียังไงกันบ้างเป็นแบบไหนกันบ้างนะครับ ก็เผอิญวันนี้มีออกไปดูงานข้างนอกนะครับ ก็ เข้าไปในเมืองนิดนึงนะครับ ก็เข้าไปดูงานของลูกค้า ทีนี้งานของลูกค้าเนี่ยก็เป็นสีโรสโกกันไปหมดเลยนะครับ ก็เลยเผื่อว่า เราเอา มาไลฟ์ให้เพื่อนๆได้ดูกันเผื่อว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ สีโรสโกที่ผมเจอเนี่ยคือก็ มันมีหลากหลายรูปแบบนะครับ ทีนี้บางทีเราก็คิดไปว่าดีนะเรามาดูงานลูกค้าก่อน ถ้าเกิดเราไม่มาดูหน้างานลูกค้าเลยเนี่ยนะครับ แล้ว ลูกค้าบอกโรสโกมาแล้วเราก็โรสโกตามไปเลย ทีนี้มันก็จะมีปัญหาเรื่องสีโรสโกแน่นอนนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวแชร์ลงไปในเพจก่อน <laughs> แป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆ แชร์ลงไปในเพจแป๊บหนึ่ง แชร์ลงไปในเพจ แชร์ลงไปในเพจ โอเค แชร์ละนะครับ ก็อย่างว่านะครับ สีโรสโกที่ผมไปดูงานมาเนี่ย <coughs> คือ ถ้าเกิดว่าเป็นงานที่รับเอาไว้แล้วเนี่ย แล้วลูกค้า request มาว่าให้ไปดูหน้างานเนี่ย คือเราก็อาจจะเข้าไปเช็คหน้างานกันนิดนึงนะครับ ทีนี้พอไปเช็คหน้างานกันนิดนึงเนี่ย คือถ้าเกิดว่า สีของลูกค้าเนี่ย สีโรสโกสีจะไม่เหมือนกับของที่เราคิดนะครับ ผมก็เลยคิดไปว่าถ้าเกิด เราไม่ได้มาดูหน้างานเราก็อาจจะมีข้อผิดพลาดได้นะครับ ทีนี้ผิดพลาดยังไงนะครับ เราก็คิดว่ามันมีโรสโกเดียวนึกออกไหมฮะ แต่จริงๆโรสโกที่ หน้างานมันก็จะเป็น มีอ่อนมีเข้มมี วาวมีเม็ดทรายมีเงา มีสารพัดจะโรสโกเลยนะครับ ถ้าเกิดแล้วลูกค้าซีเรียสด้วยว่าต้องให้เหมือนของเขานะครับ ทีนี้ผมก็เลยไหนๆก็โรสโกมาแล้ว ผมก็เลยลองเอาสีโรสโกรวมๆดูหลายๆรูปแบบเอามาให้เพื่อนๆดูว่ามันเป็นยังไง อันนี้ คือเราดูเอาไว้คือผมเอาไว้เตือนสติผมเองว่ากันข้อผิดพลาดนะครับเพราะว่าบางทีเราก็คิดว่าเราแน่แต่ทีนี้ เราคิดว่า rose gold ของเรามันเป็นแบบนี้แต่จริงๆแล้ว rose gold ของลูกค้ามันไม่ใช่ เพราะวันนี้ผมก็ไปเจอด้วยตาผมเองไงผมก็เลยเอามาไลฟ์ให้ดูนะครับอย่างเงี้ยอย่างรูปรองเท้าเนี่ยก็ rose gold นะครับ rose gold อ่อนนะฮะ อย่างตัวเนี้ยที่2ก็ rose gold เหมือนกันนะครับก็ rose gold เป็น hairline เห็นไหมฮะ อย่างตัวเนี้ย อันเนี้ยก็บางคนก็บอก rose gold บางคนก็บอกทองแดงเห็นไหมฮะก็เริ่มมาละเริ่มมาคนละแบบละอย่างนี้ rose gold เหมือนกันเนี่ยชุดเนี้ย rose gold เข้ม อันเนี้ยที่ผมเจอนะ rose gold สีเข้มๆนะครับที่เห็นในรูปนี้นะส่วน rose gold ตัวนี้ก็คือ rose gold ที่เป็น rose gold ของร้านขายสีเลย rose gold เขาหนักเลยจะมี1 rose gold 2 3มี rose mirror rose gold luxury rose เห็นไหมแตกต่างกันนะแล้วก็ copper บางคนเคยได้ยินคำว่า copper เนี่ย copper มันก็เห็นไหมอันนี้ละเอียดมากสีร้านนี้ละเอียดมากซึ่งผมก็ซื้อสีกับแกอยู่ร้านนี้แหละนะครับสีร้านนี้ละเอียดขนาด rose gold ยังจริงๆ rose gold ของร้านนี้มีเยอะกว่านี้นะครับแต่ว่ามันจะละเอียดมากเกินไปผมเอาให้ดูคร่าวๆอย่างเงี้ย rose gold ด้านซ้าย rose mirror rose gold ด้านที่2เนี่ยที่ถัดออกมาเนี่ยก็คือ rose gold ธรรมดานะครับส่วนอันนี้ Luxury Rose แล้วก็ Copper อันนี้ให้ดูเปรียบเทียบกันแล้วกันนะครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็น Rose Gold สติกเกอร์ฟอยล์กันความร้อน มาละนี่เริ่มแปลกขึ้นมาอีกละนะอย่างเงี้ยเห็นไหมอันนี้ rose gold เนื้อสแตนเลสสแตนเลสเนื้อ rose gold นะครับ ส่วนอันนี้ rose gold แบบพ่นสีลงบนเหล็ก พ่นสีลงบนเหล็ก กับ rose gold ที่เอาไว้พ่นสแตนเลสไม่เหมือนกันนะแล้วก็ rose gold ที่เอาไว้พ่นงานไม้ก็ไม่เหมือนกันอีกเนี่ยผมนี่ rose gold ที่พ่น งานผนังอีกอย่างเงี้ย ผมเจอแล้วโหมันเยอะมากแล้วลูกค้าทั้งร้านเลยมีแต่ rose gold ทั้งนั้นเลยแล้วก็คุมโทนคุมร้านเดียวกันด้วยคือคุมสีแบบเดียวกันทีนี้ ก็เลยคิดว่าถ้าเกิด <coughs> ว่า เราคิดว่าเรา เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง ไม่น่าจะรอดนะครับผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยเผื่อว่ามันมีคนคิดเหมือนผมก็เลยเอามาไลฟ์สดให้เพื่อนๆดูว่า อย่างเงี้ย rose gold แบบเนี้ยก็มีหลายเฉดนะครับแต่ทีนี้ผมก็คุยจบกับลูกค้าไปว่า ถ้าเกิดว่ามีแคตตาล็อกมานะครับ หรือว่ามีชาร์ตสีของลูกค้ามา หรือมี number สีของเขามาเลยเนี่ย แล้วก็สีซื้อที่ไหนเลยเนี่ย อันเนี้ย ผมบอกลูกค้าเลยว่าผมขอเลย เพราะว่าผมต้องการกันข้อผิดพลาด เพราะอย่างเงี้ยร้านที่ผมซื้อเนี่ยยังมีตั้ง4 rose gold นะครับ อย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดว่ามันหลุดไปอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดมันมีข้อผิดพลาดขึ้นมา ข้อเสียหายขึ้นมา โอ้ มันไม่คุ้มเลยในการเสี่ยง <laughs> นะครับ อย่างทองเนี่ย ยังไม่เท่าไหร่ แต่พอทองผมก็เจอ ทองอ่อน ทองเข้ม ทองอมแดง ทองอมนั่น ทองอมนี่ อันนี้มา rose gold แล้วนะครับ ก็เลยมันจะพิสดารขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับ ก็เลยเอามาฝากให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ถ้าเกิดมีรับงานลักษณะแบบนี้ก็แนะนำว่าให้ขอตัวอย่างสีเลยนะครับ เพื่อความชัวร์ หรือถ้าไปดูหน้างานแล้วเห็นด้วยกับตาก็ ชัวร์อีกทีก็ขอเบอร์โทรร้านขายสีไปเลย เหมือนทางผมก็ใช้แบบนี้แหละนะครับ กันข้อผิดพลาด ถ้าเกิดว่า ลูกค้าส่งมาเราก็ไปซื้อที่เดียวกัน อันนี้ก็จบได้นะครับ อันเนี้ยคือในมุมมองของลูกค้านะครับ ก็แนะนำว่าถ้าเกิดจะสั่งก็คือแนะนำว่าเอาแคตตาล็อกเอาเบอร์โทรให้กับ ร้านป้ายไปเลยนะครับ แต่ในมุมมองร้านป้าย ผมก็แนะนำว่า ให้ไปดูหน้างานแล้วให้ถามลูกค้าไปเลย เพราะว่าบางคนคิดว่าตัวเองแน่ แต่ผมว่าถ้าแน่มาก เดี๋ยวมันจะเจ๊งได้นะครับ ก็เลย ประมาณนี้แหละ คลิปนี้ก็เอามาฝากให้ทุกท่านดูนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้คลิปนี้ เรื่องง่ายๆนะครับ คิดแต่ผมว่ามันน่าจะได้ประโยชน์แหละสำหรับบางท่านที่ยังไม่เคยทำนะครับ ลองดูคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับผม ไปแล้ว โอเคครับ